ความหัวดื้อ คือความแข็งกระด้าง ในสังคมมนุษย์ คือคนเราทุกคนเนี่ย ไม่มีใคร ที่จะฉลาดรอบรู้ เก่งไปทุกเรื่อง บางอย่าง เราเก่ง บางอย่างคนอื่นเก่ง เรามาแชร์ความเก่งกันจะดี ทำให้ได้สิ่งที่ดีๆเพิ่มขึ้น ถ้าเราสำคัญตัวเราเองว่าเราเก่งหมดทุกเรื่อง ก็คือเราโง่ไปทุกเรื่องนั่นแหละ รับรองว่ามีคนอื่นเก่งกว่า เก่งกว่าเรา เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็ยอมรับ สภาพความเป็นจริง ว่า เราไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ต้องยอมรับความเก่งคนอื่น แล้วเอามาเติมเต็มความเก่งของเราที่มีอยู่แล้วในอีกเรื่องหนึ่งให้เป็นเราเก่งสองเรื่อง หรือสามเรื่องห้าเรื่องสี่เรื่องหกเรื่องเจ็ดเรื่องไปถึงสิบเรื่องก็แล้วแต่ ถ้าเก่งไปอย่างนั้นก็จะทำให้ ได้รับการยอมรับเป็นที่ยอมรับของคนว่าคนนี้เก่งหลายเรื่อง เป็นคนที่น่าคบหาสมาคมหลายเรื่อง แล้วผู้เป็นผู้ที่ ทำให้ประสบความสำเร็จได้ในหลายเรื่อง ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นผู้นำได้ แต่ถ้าเก่งอย่างหนึ่ง หรือเก่งห้าอย่าง แต่ไม่เก่งอีกห้าอย่าง ก็อย่า คุยโม้โอ้อวด อย่าดื้อรั้น อย่าแข็งกระด้าง ยอมอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไป อย่างน้อยที่สุดน้อมใจเข้าไปรับ ความเก่งของคนอื่นมาใส่ตน แล้วจะดี หรือถ้ามิฉะนั้น ค้นหาความเก่ง ที่เราเห็นว่าคนอื่นเก่งแล้ว เพื่อนำมาต่อยอดให้มันเก่งกว่า ก็จะยิ่งดี แล้วก็จะเป็นที่ยอมรับ และในความเก่งนั้น ต้องมีสิ่งหนึ่งที่ มองไม่เห็นแต่รู้ได้ คือบุญ เก่งเท่าไหร่ ถ้าไม่มีบุญ คุณก็ไปไม่รอด